บาซาบาซี เด็กชายบำเรอกามแห่งอัฟกานิสถาน บาซาแปลว่าเด็กชาย บาซาบาซีก็แปลว่าสนุกกับเด็กชาย มันเป็นวัฒนธรรมที่ได้รับการยอมรับกันในเอเชียกลางมาตั้งแต่โบราณ โดยเฉพาะในอัฟกานิสถานที่มีการใช้เด็กชายมาแต่งหน้าทาปากแต่งตัวเป็นผู้หญิง แล้วก็เต้นระบำหน้าท้องในงานเลี้ยงของพวกขุนศึก ก่อนจะปิดท้ายด้วยการประมูลถูกเอาไปบำเรอกามค่ะ ที่มาของประเพณีนี้เกิดขึ้นได้ยังไง เด็กชายพวกนี้มาจากไหน แล้วชะตากรรมสุดท้ายของพวกเขาจะเป็นเช่นไร แม่หมีควายจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะ ล่าสมบัติกับแม่หมีควายสะพายเป้ วันนี้แม่หมีควายจะพาไปรู้จักกับกลุ่มเด็กชายที่โลกลืมในอัฟกานิสถาน ประเทศที่เต็มไปด้วยสงครามและความขัดแย้งจากชนกลุ่มน้อย ที่ถูกปกครองด้วยพวกวอร์ลอร์ดหรือพวกขุนศึก มากมายจนไม่มีใครอยากจะเข้าไปยุ่ง เพราะฉะนั้นประเพณีที่น่ารังเกียจแล้วก็น่าสลดใจอย่างบาซาบาซีก็เลยถูกปล่อยให้มีต่อไป บาซาแปลว่าเด็กชาย บาซีแปลว่าเกมหรือการละเล่น บาซาบาซีก็แปลรวมๆกันว่าเล่นกับเด็กชายนั่นแหละค่ะ ประเพณีนี้มีอย่างยาวนาน ในอัฟกานิสถานนี่แพร่หลายมาก โดยเฉพาะในชนบท เริ่มจากคนร่ำรวยของชนเผ่าพัชตุน นิยมมีเด็กชายเอาไว้บำเรอกามนะคะ เด็กชายจากครอบครัวที่ยากจนที่สุดก็จะถูกขโมยจากพ่อแม่ หรือไม่ก็จะถูกขายออกไปตั้งแต่ยังเล็ก หรือบางครอบครัวก็กระเฮี้ยนกระหือรือที่จะมอบลูกชายให้เป็นของกำนัลกับพวกขุนศึก เพื่อเกียรติยศของครอบครัว รู้ทั้งรู้นะว่าเด็กจะถูกเอาไปทำปู้ยี่ปู้ยำ แต่ความอยากได้ลาภยศสรรเสริญมันมีมากกว่าค่ะ มีข้อมูลว่าเด็กสุดเนี่ยอายุราวๆ9ขวบเองนะคะ พวกเขาก็จะถูกจับมาแต่งตัวเป็นผู้หญิง แต่งหน้าทาปาก ใส่กระโพนข้อเท้า หัดเต้น แล้วก็มีหน้าที่ไปเต้นระบำหน้าท้อง สายไปสายมายั่วยวนในงานเลี้ยงงานชุมนุมของพวกขุนศึก แม้แต่พวกข้าราชการชั้นสูง อย่างพวกผู้บัญชาการตำรวจ ทหาร ผู้ว่าการรัฐต่างๆ ก็เอากับเขาด้วย ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะ ว่าทำไมเด็กกลุ่มนี้ถึงไม่มีใครสนใจมาช่วยเหลืออย่างจริงจัง ถึงตรงนี้ก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วทำไมไม่ใช้เด็กผู้หญิงล่ะ ก็เพราะว่าผู้หญิงในอัฟกานิสถานเนี่ยเป็นอีกชนชั้นหนึ่งเลยนะคะ ถูกห้ามไม่ให้มาร่วมงานเลี้ยงปะปนกับผู้ชาย ห้ามไม่ให้มาเต้นให้ความบันเทิง มีหน้าที่แค่ผลิตลูกแล้วก็เลี้ยงลูกไป ส่วนเด็กชายก็มีหน้าที่ให้ความบันเทิงแล้วก็ให้ความเพลิดเพลินทางเพศ หลังจากจบงานเลี้ยงก็จะมีการประมูลหรือไม่ก็ประลองกำลังกัน เพื่อแย่งชิงเอาเด็กชายพวกนี้ไปนอนด้วย หรือไม่ก็เวียนเทียนแบ่งกันไป ยิ่งเด็กชายหรือว่าเด็กหนุ่มที่ไม่มีหนวด ไม่มีขนตามร่างกายก็ยิ่งเป็นที่นิยมค่ะ เด็กคนไหนไม่ยอมก็จะถูกทุบตี ถูกข่มขืน หรือไม่ก็ฆ่าทิ้ง เด็กหลายคนก็จะต้องสูบฝิ่น ดื่มเหล้าย้อมใจ ใช้ยาเสพติดเพื่อให้ช่วยรับมือกับการถูกร่วมเพศอย่างรุนแรง เรียกได้ว่าได้แผลทั้งกายทั้งใจ เป็นตราบาปไปตลอดชีวิตเลยค่ะ ที่เลวร้ายก็คือ มันเป็นค่านิยมของวัฒนธรรมที่ชายเป็นใหญ่ ชายที่ได้ครอบครองชายด้วยกันย่อมเป็นชายเหนือชาย ยิ่งขุนศึกนะคะ หรือพวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนไหน ที่มีเด็กชายไว้ในครอบครองมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเสริมบารมีมากเท่านั้น มีการมาคุยโม้โอ้อวดเกทับกันนะคะ ว่าเด็กของใครจะสวยกว่าใคร เด็กใครบำเรอได้เด็ดกว่ากัน เด็กชายพวกนี้ก็จะถูกใช้บำเรอกามไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีเด็กคนใหม่มาแทนที่ หรือจนกว่าจะหมดสภาพก็จะถูกเขี่ยทิ้ง หรือไม่ก็จะถูกส่งต่อเป็นของขวัญที่มีชีวิตให้กับผู้มีอิทธิพลคนอื่นๆต่อไปค่ะ แล้วพวกนี้ก็หนีไม่รอดด้วยนะคะ ด้วยความที่ถูกจับมาหรือว่าถูกขายมาตั้งแต่ยังเด็กมาก ไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่เคยทำงานอื่น นอกจากเต้นระบำเป็นโสเภณี แถมชาวบ้านก็ไม่มีใครอยากยุ่ง ไม่มีใครอยากพูดถึง เป็นมุมมืดมากๆเลยค่ะ บางคนหนีออกไปก็ถูกจับกลับมา โดนเฆี่ยน โดนขัง บางครั้งครอบครัวที่ขายเด็กพวกนี้ออกไปก็ซวยไปด้วย ถูกตามรังควานจนต้องย้ายบ้านหนี ที่โหดสุดๆ ถ้าจับกลับมาได้นะคะ บางคนก็ถูกฆ่าทิ้ง ไม่มีใครสนใจหรอกค่ะ เอาละค่ะ มาตามต่อชีวิตของบาซาบาซี เด็กชายบำเรอกามที่มักจะหมดสภาพเมื่ออายุราวๆ 25 ปีขึ้นไป ว่าพวกเขาจะเจอกับชีวิตแบบไหนต่อบ้าง บางคนก็กลายเป็นนายนกต่อ เป็นตัวล่อสังหารคนที่มีตำแหน่งสูงๆ รับเงินจากฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ไปนอนกับตำรวจคนนั้นคนนี้ ผู้บัญชาการคนนู้นคนนี้ พอกำลังเข้าได้เข้าเข็มก็เชือดซะ มีรายงานว่ามีตำรวจหลายร้อยนายเลยนะคะ ที่ถูกฆ่าตายโดยวิธีนี้ บางคนก็ไปไหนไม่รอด ทำมาหากินไม่เป็น ก็ต้องกลับไปเต้นระบำหน้าท้องขายตัวกันต่อไป และที่น่าเศร้าก็คือ เด็กพวกนี้ส่วนใหญ่นะคะ ครอบครัวจะไม่ยอมรับกลับ เพราะว่ากลัวจะเดือดร้อน หรือไม่ก็อับอายขายหน้า เสียศักดิ์ศรี ทั้งๆที่บางครอบครัวก็ขายเด็กพวกนี้ออกไปเอง แล้วเด็กก็เลยต้องกลายเป็นคนเร่ร่อน แต่ที่แปลกก็คือ บางทีอดีตเด็กบาซาบาซี บางคนก็ได้กลายเป็นขุนศึก แทนที่จะรังเกียจประเพณีพวกนี้ ก็ดันไปล่าเด็กชายมาประดับบารมีซะเอง กลายเป็นวงจรอุบาทที่ไม่รู้จักจบสิ้นค่ะ ในยุคที่มูจาฮิดีนปกครองอัฟกานิสถาน ถึงแม้จะเป็นประเทศมุสลิมที่เคร่ง แต่ธรรมเนียมนี้ก็ได้รับการประกาศให้ถูกกฎหมาย นักรบมูจาฮิดีนก็จะมีเด็กชายไว้ประดับบารมีทีละคนสองคน แต่พอต่อมาตาลิบันได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาล ระหว่างปีพ.ศ. 2539 ถึง 2544 ตาลิบันเกลียดธรรมเนียมนี้มากนะคะ ก็เลยมีการกวาดล้างประเพณีบาซาบาซีจนหมดไป แต่เอาจริงมันก็เป็นประเพณีที่ฝังรากลึกมานานมาก พอตาลิบันหมดอำนาจ บาซาบาซีก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้เฟื่องฟูสุดๆ รัฐบาลอัฟกานิสถานเอง หรือว่ารัฐบาลอเมริกันเองก็หลับหูหลับตาสนับสนุน เพราะต้องอาศัยอิทธิพลของพวกขุนศึกทั้งหลาย ก็ขนาดรัฐบาลอัฟกานิสถานยังออกตัวเลยค่ะ ว่าบาซาบาซี หรือการสนุกกับเด็กผู้ชายเนี่ย มันไม่ใช่รักร่วมเพศนะ มันไม่ใช่ความวิปริตทางเพศ แต่มันคือประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานต่างหากล่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ในอัฟกานิสถานนะคะ ประเพณีนี้ก็ยังมีแพร่หลายมาถึงบางส่วนในปากีสถานอีกด้วย ฟังแล้วก็เศร้าใจนะคะ เกิดในประเทศไทยนี่แหละดีที่สุดค่ะ
พบกับล่าสมบัติกับแม่หมีควายสะพายเป้ได้ใหม่ในวันเสาร์หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ